คุณผู้ชมคะเรื่องต่อมาค่ะพาไปดูในเรื่องของการที่เดินทางไปสำรวจ การที่จะมีการผลิตชิ้นงานหรือว่าสารคดีต่างๆขึ้นมาสักเรื่องหนึ่งเนี่ยเขาจะต้องมีการศึกษาแบบเจาะลึก
อืม ครับ อืม
ลงไปเลยว่าพื้นที่นี้เป็นอย่างไรนะคะ จะต้องไปสะท้อนเรื่องไหนบ้าง เริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ กับกิจกรรมลงพื้นที่สำรวจเส้นทางแล้วก็สถานที่สำหรับการผลิตสารคดีโครงการหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางในเมืองสำคัญต่างๆ ที่สาธารณรัฐประชาชนจีนค่ะ ซึ่งมีตัวแทนของกรมประชาสัมพันธ์นะคะ เดินทางไปร่วมกิจกรรมด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะกิจกรรมนี้นะคะจัดขึ้นโดยสำนักงานข่าวสารคณะรัฐมนตรีจีน ศูนย์วิจัยสารคดีจีน สถานีโทรทัศน์ระหว่างประเทศแห่งประเทศจีน และสมาคมสารคดีโครงการริเริ่มหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทาง เพื่อเป็นโอกาสในการเผยแพร่เรียนรู้ แล้วก็แลกเปลี่ยนความเอ่อเห็นในมิติของประเพณี วัฒนธรรมท้องถิ่น แล้วก็สภาพสังคมจีนสมัยใหม่ รวมไปถึงการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการถ่ายทำสารคดีระหว่างประเทศ โดยเริ่มต้นกิจกรรมนะคะที่เมืองกวางโจว แล้วก็มีการเยี่ยมชม International Community ซึ่งจัดขึ้นนะคะเพื่อช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนกิจกรรมต่างๆ ของชาวต่างชาติ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมทางวัฒนธรรม การบริการทางการแพทย์ จากนั้นค่ะก็ได้มีการไปชมอุตสาหกรรมเกมของจีน ที่บริษัท สามสิบเจ็ด Interactive Entertainment นะคะ ที่พวกเขาเนี่ยเชื่อว่ามีความสนุกสนานแล้วก็สามารถที่จะสร้างสรรค์โลกได้จริง จึงทำให้เกมเนี่ยคือเน้นในเรื่องของการสอนเด็กๆ เกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชีวิตวัฒนธรรมจีน ขณะเดียวกันค่ะ ก็ยังมุ่งเน้นในเรื่องของการพัฒนาอย่างยั่งยืน ตามหลักของ เอส ดี จี ขององค์การสหประชาชาติอีกด้วยค่ะ
ตลอดจนนะครับการเยี่ยมชมบริษัทผลิตโดรนด้วยกัน ซึ่งเป็นที่แรกของโลกที่มีแพลตฟอร์มเทคโนโลยี ยานพาหนะทางอากาศอัตโนมัตินะครับเพื่อที่จะพัฒนาระบบสั่งการและก็ควบคุมการต่อสู้ ซึ่งปัจจุบันนี้ครับกำลังพัฒนา Air Taxi นะครับที่คาดว่าจะสำเร็จภายในอีก สองถึงสาม ปีนี้ และก็การชม Bio Island นะครับของกวางโจว ซึ่งประเทศจีนเนี่ยมีความตื่นตัวเรื่องของ Biomedicine เป็นอย่างมากนะครับ เนื่องด้วยการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่มีผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นจำนวนมาก จีนเนี่ยจึงต้องมีการพัฒนานะครับบุคลากรด้านนี้เนี่ยเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกัน รวมไปถึงประเทศจีนกำลังเผชิญกับปัญหาสังคมสูงวัย และก็อัตราคนเป็นมะเร็งเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วย จึงทำให้ศูนย์ไบโอเทคโนโลยีนะครับกระจายในหลาย ๆ เมืองของจีน โดยกิจกรรมสำรวจสถานที่ถ่ายทำสารคดีนะครับจะมีไปจนถึงวันที่ แปด มิถุนายนนี้ครับ ซึ่งจะเดินทางไปยังเมืองต่างๆ ในมณฑลกวางตุ้งอาทินะครับ โฟซานนะครับหรือว่าจูไห่หรือว่าเซินเจิ้นนะครับทั้งหมด
ค่ะ